เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Power shovel
Power shovel
ลองนึกภาพเครื่องเครื่องตัก เครื่องตักเนี่ยตักตักทรายอ่ะ
อ๋อไอ้นี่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 
อ่ารถตักทรายเนี่ย
เออที่มันลงมาอย่างนี้
ใช่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Power shovel
เออ
มันมีผู้ชายคนหนึ่ง เด็กคนเนี้ย <coughs> มันเป็นเด็กอายุ ไม่ถึงเท่าไหร่วะประมาณสิบสามขวบปประถมอะ
อืม
อืม
สิบสามขวบคือกำลังขึ้นมหนึ่ง
กำลังจะขึ้นมหนึ่ง
อืมมอต้น
เออ
เด็กคนเนี้ยมันก็อยู่ที่บ้านมันมาจนโตนะจนหน้าบ้านของมันเนี่ยเริ่มมีการก่อสร้างขึ้นพอมีการก่อสร้างมันก็มีรถมีอะไรมาเต็มใช่ป่ะแล้วก็มีคนงานมาเดินด้วยความที่ว่าเด็กคนเนี้ยมันตื่นเช้าแล้วมันไปโรงเรียนบ่อยมันก็จะเจอคนงานก่อสร้างแล้วมันก็จะหวัดดีทักทายตลอด
อืม
มันมีคนงานอยู่คนหนึ่ง สมมุติว่าคนนี้ชื่อพี่เอ็มแล้วกัน
อือฮึ
คนงานนะคนงานชื่อพี่เอ็ม
คนงานคนงาน พี่เอ็มเนี่ยจะเป็นคนขับ Power shovel เราก็จะทักทาย ไอ้หนุ่มคนนี้ตลอด ไอ้หนุ่มคนนี้ออกมาจากหน้าบ้านก็จะเอ้ยพี่สวัสดีครับอ้าวว่าไงหนุ่มมามามาขึ้นมานั่งเล่นกับพี่ไหม
อืมอืมเพราะเด็กๆจะชอบรถแบบนี้
อะไรอย่างนี้ ใช่จะชอบรถอ่า
อืม
แล้วก็โอเคเด็กก็กลัวว่าจะไปเรียนสายก็เลยแบบเอ้ยพี่เดี๋ยวเลิกเรียนผมค่อยมาแต่พอกลับมาตอนเลิกเรียนก็เหมือนกับว่าเขาก็เก็บของเก็บของกันหยุดใช่ป่ะเพราะเขาไม่ให้ก่อสร้างหลังหลังแบบช่วงเย็นๆอะไรอย่างงี้มันคือเวลาพักผ่อน
อืมอืม
เขาจะก่อสร้างกันช่วงเช้าตรู่
อืม
เด็กมันก็ไป แล้วก็กลับมา ก็ทำอย่างนี้อยู่ไปประมาณ สองสาม อาทิตย์สนิท ทักเจอทักเจอทักอะไรอย่างนี้ จนมีวันหนึ่งไอ เด็กคนเนี้ยมันก็ชวนเพื่อนมัน ชวนเพื่อนมันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยวันเนี้ยเรากลับบ้านเร็วอ่ะเราไปหาลุงเอ็มดีกว่า
อ่า
อ่าไปหาลุงเผื่อเขายังไม่เลิกงานเผื่อแบบขึ้นขึ้นไปนั่งเล่นเครื่องไปนั่งเล่นอะไรกันดีกว่า
เผื่อเขายังไม่เลิก
อืม
ก็กลับ กลับบ้านกันมาทางบ้านของไอ้เด็กผู้ชายคนเนี้ยนะ พอเดิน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 มา ทีเนี้ยพอมันมาถึง construction site อ่ะเขตก่อสร้างมันก็ไม่เห็นมีใครนั่งอยู่เลย ไม่เห็นใครเลย
ก็เหมือนเขาเลิกกันไปแล้วอย่างเงี้ย
เหมือนเขาเลิกกันไปแล้วเงี้ยก็กลัวว่าจะชวนพาเพื่อนมาเสียเที่ยว
เออ
ก็เลยแบบเฮ้ยเราขึ้นไปนั่งเล่นกันดีกว่าไปนั่งโยกเล่นไปนั่งอะไร
อ๋อรถมันยังอยู่เลย
เออรถมันยังอยู่
เออเพราะคือคือคือของพวกนี้เขาไม่ได้ขนกลับกัน เขาก็จะทิ้งไว้ตรงนั้นพรุ่งนี้ก็มาทำต่ออะไรอย่างงี้
เออ ก็ขึ้นไปโยกเล่นกึกกักกึกกักกึกกักแล้วสักพักหนึ่งไอ้หนุ่มคนเนี้ยมันก็บอกว่า เบื่อแล้วไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าไอ้หนุ่มมันก็วิ่งลงไปแต่เพื่อนมันก็ยังแบบ ยังอยากเล่นอยู่อ่ะ
อืม
ก็เล่นงึกงัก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 ไป จน พอเสร็จวันนั้นเนี่ย ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านไป วันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามา จากทุกวันทุกเช้าที่เดินออกไปหน้าบ้านจะต้องต้องเจอคน
คนงาน
ที่คนงานก่อสร้างอยู่เจอลุงเอ็มที่ทักทายวันนั้นไม่มี วันนั้นเป็นคนมายืนมุง ยืนมุงกันเต็มหน้าบ้านเลยไม่ได้มุงมาที่บ้านนี้นะแต่มุงไปทาง
มุงไปที่ไซต์ก่อสร้าง
มุงเข้าไปทางเออ
ก่อสร้างทั้งชาวบ้านทั้งตำรวจทั้งอะไรมาเต็มเลย ไอ้หนุ่มคนนี้มันก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ พยายามมองพยายามชะเง้อมองพยายามมอง จนเหมือนกับเห็นตัวแหละเห็นตัวว่าเอ้ยมันมีอุบัติเหตุมันมีคนนอนอยู่ ใส่เสื้อก่อสร้างอะนะ
อืม
อืม
นอนอยู่ แบบเฮ้ยใครวะใครนอนอยู่วะ แล้วก็ พอจังหวะที่คนมันเริ่มซาแบบรถพยาบาลเริ่มเอาเตียงเข้ามา มันก็เห็นว่าคนที่นอนอยู่คือลุงเอ็ม
อืม
อืม
แต่สภาพลุงเอ็มตอนนั้นอะคือแทบจะไม่มีหน้าเลย แดงเต็มไปด้วยเลือด
อืมคือเหมือนหน้าเละอย่างเงี้ย
คือเละเละแบบเละยับสมองนี่ไหลกระเด็น
โอ้โห
ไอเด็กอะมันก็อึ้งดิมันภาวนาอยู่ในใจว่าอย่าให้เป็นลุงเอ็มเลย
อืม
คือมันก็นึกแหละว่าน่าจะต้องเป็นลุงเอ็มแล้วก็ภาวนาภาวนาว่าอย่าให้เป็นลุงเอ็มเลย
อืม
จน มันยืนมองได้แต่ยืนมองยิ่งเห็นหน้าลุงเอ็มหัวเละอย่างนั้นก็ยิ่งยืนมองใช่ไหมล่ะทำอะไรไม่ถูกอะ แล้วได้ยินเสียง เอ้ยไอ้หนุ่ม ไปเรียนดีๆนะอย่างเงี้ย เข้ามาในหัว
อืม
อืม
แล้วเหมือนเหมือนลุงเอ็มที่มันนอนแบบตอนแรกนอนอย่างเงี้ยเหมือนหันมาอย่างเงี้ย
คือเหมือนทรงหัวมัน
เหมือนทรงหัวมันหันมา
หันมาหา
เออ
ไอ้หนุ่มมันก็ตกใจเหี้ยเสียงใครมาจากไหนหลอนวิ่งไปโรงเรียนเลย จนไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยคนงานเมื่อวานลุงเอ็ม ลุงเอ็มอ่ะแบบโดนอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นไปเล่าให้เพื่อนที่มันมาด้วยกันเมื่อวานฟังนะ เพื่อนมันบอกว่าเออ คือมึงมึงมึงฟังกูนะเพื่อนบอกว่าเมื่อวานที่มันเล่นอ่ะมันทำพัง มันไปทำเครื่องเขาพัง
อืม
อืม
มันไปทำเหมือนกลไกหาอะไรก็ไม่รู้พังอะนะ
อืม
ทีนี้มันก็ไม่อยากจะบอกเพื่อนตอนนั้นแล้วมันก็ไม่คิดว่ามันจะมีอุบัติเหตุวันนี้
อืม
มันก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะบอกใครตั้งใจว่าแบบเอ้ยเผื่อมีคนงานมานั่งบังคับแล้วแบบ
เขาทำเป็น
เขาทำเขาทำ
เออเขาคงรู้
ก็อาจจะ
เป็นเขา
เองอ่ะ
หาย
คงรู้
เออ
แต่ไม่ใช่ มันทำพัง
อืม
มันเลยตกเหมือนกับตกลงมาอันเนี้ยมันตกลงมาโดนหัว
อืม
อืม
ด้วยความที่ว่านั่นแหละมันมันเสื่อมมันพังอะไรพวกเนี้ยนะ ไอ้หนุ่มคนนี้มันก็บอกเออมึงมึงว่าเราเราควรจะไปบอกตำรวจดีไหม
อืม
แต่มันสองคนก็แบบอย่าเลยกลัว
อืม
ไม่ได้กลัวอะไรกลัวพ่อแม่ตัวเองด่า
อ่าก็คือเด็กอ่ะ
เด็ก
อ่า
ก็แยกย้ายกันกลับไปจนตำรวจตำรวจเนี่ยเขาก็ให้คดีเนี้ยเป็นคดีเหมือนอุบัติเหตุอย่างเดียว
อืมฮึ
ไม่ได้มีอะไรอุบัติเหตุเครื่องกลเสื่อมอะไรก็ว่าไป แต่คืนนั้นเนี่ย ไอ้หนุ่มมันก็นอนอยู่บนเตียง ก็เปิดเปิดวิทยุฟังวิทยุที่ตัวเองชอบเปิดฟัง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 ไป สักพักไอ้เหมือนสัญญาณมันเริ่มไม่ดีอ่ะ มันเริ่มแบบมี แทรก
จืด
เออ มันก็เลยเอ้ยใส่เทปดีกว่าใส่เทปปุ๊บเปิดเพลงปึ้งก็ฟังเพลงไปแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็นอน ก็ได้ยินเสียงดีเจหัวเราะเออวันนี้เนี่ยโหตลกมากเลยเออ เฮ้ย ทำไมมันเป็นดีเจวะ
อืม
เออก็เปิดเทป
เปิดเทปกูใส่เทปไปนี่หว่าแต่พอจะลุกขึ้นน่ะ ลุกขึ้นไม่ได้ เหมือนโดนผีอำตัวทั้งตัวนี่แข็งไปหมดเลย
อ่า
อืม
แล้วก็ รู้สึกได้ว่ามีคนอยู่ตรงปลายเตียง กลิ่นนี่เหม็นมาก่อนเลย
อืม
กลิ่นนี่เหม็นแล้วก็ไอคนที่อยู่ตรงปลายเตียงอ่ะ ก็ค่อยๆก้มหน้าลงมาที่มันอ่ะ เด็กมันมันก็หลับตาใช่ป่ะหลับตาหลับตาแล้วก็ก้มหน้าแต่มัน ด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ ลืมตา
อืม
พอลืมตาก็เห็นว่าเป็นลุงเอ็ม ก้มหน้ามามองเนี่ย
ไม่เละ
เละ
เละด้วยแต่เห็นรู้ล่ะรู้แน่นอน
เละ เละ คือตรงนี้ไม่มีแล้วนะแต่ก็รู้ว่าแบบสองตามันจ้องมาที่ตาแล้วก็บอกว่า ทำไม ทำไมไม่บอก ทำไมไม่บอกความจริง
อืม
ทำไม
อืม
จนวันรุ่งขึ้นแม่งเลยไปบอกเพื่อนเพื่อนแม่งก็บอกว่าไอ้เหี้ยกูก็ต้องบอกเหมือนกันเมื่อคืนลุงเอ็มก็มาหากูเหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจไปบอกตำรวจว่าเหตุการณ์จริงๆมันเป็นอย่างนี้จนตำรวจเขาก็เริ่มแบบว่าเริ่มตรวจสอบหาลายนิ้วมือแล้วก็เจอลายนิ้วมือของสองคนนี้ไปเล่นจริงๆเหตุเรื่องมันก็ประมาณนี้
อืม อืม อืม
อืม
อืม